สวัสดีค่ะ ช่างบัวนะคะ วันนี้มาอยู่กับเครื่อง Macbook Air นะคะ ตัวนี้จะเป็น Air A2337 M1 นะคะ ก็อันนี้คุณลูกค้าเข้ามาในอาการนะคะ ตัวจอนะคะเป็นเส้นตรงฝั่งนี้นะคะร้าวในนะคะ อันนี้ตอนช่างบัวแกะออกมาเนี่ยเห็นมีรอยร้าวอยู่แถวๆตรงบริเวณของแพรนะคะ อันนี้ลูกค้าแจ้งว่ามี การ ปิด ฝาเครื่องนะคะ ทับกับไม้จิ้มฟันนะคะแต่ไม้จิ้มฟันลงไปตรงนี้นะคะทำให้พอเปิดขึ้นมาปุ๊บจอเป็นเส้นเลย ในส่วนของตัวบาน LCD ไม่ได้มีรอยแตกนะคะ ถ้าสังเกตดูนะคะ แต่มันจะมีรอยแคร็กอยู่ตรงนี้ ตอนช่างบัวแกะช่างบัวเห็นอยู่นะ อันนี้ก็เลยทำให้มันเป็นอาการเป็นเส้นนะคะ ของลูกค้าจะเป็นเส้นแถบตรงนี้นะคะ โอเค ก็สำหรับเครื่องนี้ก็เปลี่ยนจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจงานเปลี่ยนจอนะคะ ตัวนี้เป็นเปลี่ยนจอไส้ในนะคะ ก็จะราคาประหยัดกว่าเปลี่ยนยกบานนะคะ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาที่ร้าน Smile IT Service ได้ค่ะสำหรับวันนี้ช่างบัวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ